วันนี้เราจะมา รีวิวต้นดาวเรืองที่เรา ใช้ยอด ชำแล้วก็มาปลูกนะคะ ว่ามันจะรอด ไหม ปรากฏว่านะคะวันนี้ มันก็ขึ้นอยู่ค่ะ ขึ้นแต่ว่าเป็นแบบว่าเล็กๆ ต้นเล็กๆก็มีดอกนะคะ ตูมออกมา เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราอยากให้มันโตขึ้นกว่านี้นิดนึง เราก็ต้องเด็ดยอดตูมออกเพื่อที่จะให้มันแตกนะคะ เราก็เด็ดเข้าไปเลยค่ะ เด็ด ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ แบบนี้คือชัดไหมเอ่ย ไม่ชัดค่ะ ประมาณนี้นะคะ เด็ดออกแล้ว สักพักหนึ่งเราก็ค่อยมาใส่ปุ๋ย ตอนนี้เราใส่ไปแล้วรอบหนึ่งก็คือเป็นปุ๋ยกากกาแฟกับเปลือกไข่นะคะ ที่เราผสมกัน มันก็ยืดได้มาประมาณนี้ค่ะ มันก็จะไม่โตไม่เท่ากันเท่าไหร่ เพราะว่ามันเป็นยอดที่เราเอามาปักชำนะคะ บางยอดมันก็สมบูรณ์ บางยอดมันก็ไม่สมบูรณ์ ก็ต้องทำใจนะคะ มันก็ขึ้นได้อยู่ค่ะ ดูสภาพ <laughs> ดินนะคะ ดินมันเป็นดินถมใหม่ แล้วก็ เป็นดินทราย เดี๋ยวเราก็จะมาปรับปรุงดินกันอีกทีหนึ่งเพื่อที่จะลงปุ๋ยคอกนะคะ โอเคค่ะ วันนี้แค่นี้นะคะ